สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุรี หกห้าสี่เก้า story นะคะ วันนี้เรามี ริบบิ้น ที่ พับด้วย แบบดาวแปดแฉก นะคะ มานำเสนอวิธีทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ครั้งที่แล้วเรานำเสนอ ในรูปแบบของห้าชั้นนะคะ ครั้งนี้เราก็จะนำเสนอในรูปแบบของสามชั้นนะคะ เราจะทำแค่สามชั้น ซึ่งประหยัด ริบบิ้นไปได้มากนะคะ เหมาะที่จะทำขายนะคะ จะได้ตั้งราคาไม่สูงเกินไปก็จะได้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ เชิญรับชมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวัสดุอุปกรณ์ชิ้นสำคัญของเราเลยนะคะ นะคะ ริบบิ้น เลือกสีเลือกแบบได้ตามชอบใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปชมการทำได้เลยนะคะ วิธีทำนะคะ เราจะใช้แบบที่เราทำ ตัวอย่างดอกใหญ่มาให้ดูนะคะ เผื่อมีของขวัญที่เป็นกล่องใหญ่ๆนะคะ และอีกอย่างใช้แบบใหญ่อาจจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ เริ่มจาก หยิบริบบิ้นขึ้นมานะคะ ตัดแต่งปลายให้ตรง นะคะ พอแต่งปลายให้ตรงแล้วใช้กระดาษกาวสองหน้า นะคะ ติดที่ปลายริบบิ้นประมาณ หนึ่งเซนหรือเซนครึ่งนะคะ ติดไว้ก่อนเลย ติดไว้อย่างนี้เลยนะคะ ยังไม่ต้องลอกออก นะคะ ต่อไปสอดปลายริบบิ้นจากด้านหลังของเลขหนึ่ง นะคะ สอดปลายริบบิ้นจากด้านหลังของเลขหนึ่ง นะคะ ให้อยู่ สังเกตพร้อมที่จะม้วนนะคะ แต่ทีนี้ปลายริบบิ้นเนี่ยเราจะสอดมาเท่าไหร่ เพราะว่าเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ละ เราเราติดอันนี้ไปแล้วเพื่อป้องกันมันฉีกขาดนะคะ เราก็ลองมาม้วนดูก่อนเพื่อจะทำ เพื่อจะทำไอ้ ตรงกลางเนี่ยนะคะ ทำตรงกลางนี่ เราลองม้วนเข้ามาก่อน ยังเล็กไปเราก็ค่อยๆเลื่อนมานะคะ เลื่อนมาลองม้วนดูว่าถ้าเราทำตรงกลางแล้วเนี่ย เนี่ยนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ สังเกตดู ให้ได้ขนาดที่ว่า ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ถ้าทำดอกใหญ่เราก็ก็ต้องทำตรงกลางเนี่ย ใจกลางเนี่ยให้มันใหญ่ตามกันไปด้วยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พันค่ะ พันตามจุดเลยนะคะ จากหนึ่ง ไปสอง ค่ะ สองไปสาม สามไปสี่ เพิ่งทำรอบแรกเราต้องคอยประคองเส้นนี้ไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะหลวมหลุด เดี๋ยวถ้าพอขึ้นเส้นที่สองแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ สองไปสี่ สี่ไปห้า สี่ไปห้า ห้าไปหกนะคะ สังเกตนะคะ มันจะขึ้นจากซ้ายแล้วก็ไปลงที่ขวานะคะ ห้าไปหก หกไปเจ็ด นะคะ เจ็ดไปแปด แต่ถ้าคนถนัดซ้ายก็เริ่มจากด้านขวานะคะ เริ่มจากด้านขวาแล้วก็ไปลงที่ด้านซ้ายนะคะ กลับกันนะคะ เพื่อความถนัดได้หนึ่งรอบแล้ว ต่อไปเราก็จะทำรอบที่สอง สอง ตามเลขเลยค่ะ มาไว้ทางนี้ หก เจ็ด สองรอบแล้วนะคะ หมุนหมุนช่วยค่ะ นะคะ ถ้าเราหมุนไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ครบสามรอบแล้วนะคะ พอครบสามรอบเราก็ตัดด้านหลังค่ะ อย่างนี้นะคะ พอได้แปดรอบแล้วตัดด้านหลังออกแล้วนะคะ ทีนี้เราใช้แม็กเย็บก่อนนะคะ ใช้ที่เย็บกระดาษเย็บ เย็บกึ่งกลางเลยนะคะ กึ่งกลางของ ชิ้นงานนะคะ เย็บแล้วจะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ติดด้านหลังค่ะ ติดแล้วกด กดให้อยู่ตัวให้อยู่แน่นนะคะ เพื่อจะได้ไม่หลุดลอกออกมาเวลาไปใช้นะคะ ทีนี้ เราก็จะทำใจกลางก่อนนะคะทำใจกลางก่อน เพราะว่าม้วนง่าย เพราะว่าเรายังไม่ได้แยกกลีบออกมานะคะ ก็จะ ใส่ใจกลางประมาณนี้นะคะ ก็ ลอกกระดาษกาว ก่อนจะลอกเอามือกรีดก่อนนะคะ กรีดให้เขาแน่นเข้าไป มากกว่าเดิมนะคะ จะได้ นะคะ แล้วก็ ขยี้นิดหน่อย ลอกออก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พอลอกออกมาแล้วม้วนค่ะ ม้วน วางให้ถึงก่อนนะคะ ให้ ให้เลยตัวแม็กที่เราเย็บมาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็โน้มกลับลงไป นะคะ นะโน้มกลับลงไป แล้วก็กด กดให้แน่นนะคะ กดให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้องช่วยกดนะคะ กดให้แน่นหน่อยนะคะ ก็จะอยู่กึ่งกลางแล้วนะคะ จะสังเกตว่าด้านบนมีช่องว่าง นะคะ ด้านล่างก็มีช่องว่างเท่ากัน ซ้ายขวาช่องว่างเท่ากันนะคะ ทีนี้เราเอาแบบออก เนี่ยประโยชน์ของการทำช่องตรงกลางไว้กว้างๆนะคะ พอออกแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงค่ะ หนึ่ง สอง ดึงทุกชั้นเลยนะคะ หนึ่ง สอง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ สวยงาม เราไม่ต้องจัดอะไรอีกเลย ประหยัดเวลาด้วยนะคะ แบบนี้เราขายกันเมื่อปีที่แล้วขายดอกละห้าบาทนะคะ ขนาดนี้นะคะ ดอกละห้าบาท นะคะ นะคะ เราก็ได้ดอก ริบบิ้นมา หนึ่งดอกแล้วนะคะ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อ จะได้รับชม คลิปดีๆนะคะ คลิปที่มีประโยชน์ที่น่าสนใจนะคะ หวังว่าคลิปบ้านๆง่ายๆของเราจะเป็นประโยชน์ ต่อ ท่านผู้ชมนะคะ เองนะคะ เรามีอีกหลากหลายรูปแบบที่จะนำเสนอนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่าเพียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ